สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม
วันนี้นะคะเราจะตำน้ำพริกกับผักทอดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ทอดชะอมก่อนนะคะ อันนี้ชะอมนะคะ เรายังไม่ได้เอาขึ้นจากน้ำเนาะ เราแช่น้ำไว้ โอเค เดี๋ยวเรา ตื้อตีไข่ก่อน เราจะทอดผักนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราคอยชมกันแล้วกันว่าจะมีผักอะไรบ้างนะคะ ตีก่อน เดี๋ยวจะให้ดูทีละทีละอย่างนะคะ ให้ดูทีละอย่าง เราจะปรุงเลือกเครื่องนะคะ ในไข่ของเราด้วยชูรสนิดนึง ก็น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็ตี ตีให้เครื่องที่เราใส่เข้าไปเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาชะอม ลงไปเลยนะคะ บอกว่าไม่ต้องใส่ดูตรงนี้แหละ เนื่องจากเราจะมีผักทอดหลายอย่างเราก็จะใช้อย่างละนิดละหน่อยนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดชะอมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเป็นการทอดผักเป็ดนะคะ ไม่ทราบว่าใคร รู้จักกันหรือเปล่านะคะ นี่คือยอดผักเป็ดนะคะภาคกลางเขาจะ เอาไว้ทอดกินนะคะ ทอดกรอบชุบแป้งทอดอร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูก็ได้ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรเนาะวิธีการทอดผักเป็ดนะคะ เราก็จะใช้แป้งนะคะ อ่ะใช้แป้งนะคะ โกกิเนาะ เทลงไป ใส่แป้งโกกิลงไปในถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แป้งนี้นะคะสำหรับทอด ผักเป็ดแล้วก็ทอดหน่อไม้กันด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนดูพริกกะปิของเราเอา แป้งของเรานะคะ ก็โอ้ย จะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง เพื่อให้ ฟูนะคะ ฟู แป้งก็เพิ่มความกรอบไข่เพิ่มความฟูนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่า ลงไป แล้วก็ ใส่ เหมือนเดิมปรุงรสนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาตินิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ก็น้ำปลานะคะ ลงไปปุ๊บนิดนึงนะคะ แป้งชุบทอดของเรานะคะ ก็ตีเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆจากไข่เนาะเมนูทอดของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี อ่ะผักเป็ดนะคะ ที่เราบอกไปแล้วเมื่อสักครู่แล้วก็ต่อไปจะเป็นหน่อไม้ทอดนะคะ เป็นหน่อไม้ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน่อไม้ที่เหมือนหน่อไม้อัดอะค่ะ เป็น
หน่อไม้ดอง
เป็นแท่งๆเนาะแล้วเราก็ แล้วเราก็เอามาใช้ส้อมนะคะทำเป็นซีกๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราอ่ะ จะได้ทอด นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นหน่อไม้แล้วก็เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับชุบทอดนะคะ โอเคปะเราไปเตรียมการทอดกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อย ให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ โอ้เราต้องดูกระทะของเราก่อนนะ กระทะเปียกนะคะ เดี๋ยวน้ำมันมันจะดีดนะคะ กระทะแห้งแล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดสักครู่นะคะ เราจะทำการทอด ชะอมชุบไข่ทอดของเราก่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้เนาะชะอมเรา ไปเด็ดมาจากต้นนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เรามีเมนูทอดหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดชะอมไข่กันก่อนนะคะ อ่า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ลงไปเลยนะคะ ใส่หมดนี่เลยนะคะ ไข่ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าเรามีชะอมน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเบาไฟนิดนึง ถ้าถ้าไข่เยอะก็จะฟูนิดนึงนะคะ ไข่เยอะ ก็จะเหมือนทอดไข่เจียวใส่ผักชะอมนะคะ ก็จะไม่ใช่ผักชะอมทอดชุบไข่ นะคะ เดี๋ยวรอสุกแล้วกรอบก่อนนะคะ ตั้ง แล้ว เราก็ลองไปทำตามดู เหมือนกันทอดเป็นแผ่กลมๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่ อ๋อไม่ต้อง กลับได้เลยอ่ะมัน เอากลับเลย แล้วไก่ เออนั่นแหละ กรอบไหม อ๋อขึ้นเลย เอาตัด แล้วก๊อปเลย เราสามารถใส่ไปเป็นก้อนแบบนี้ได้เลยนะคะ เราก็ใช้ตะหลิวนะคะ ยียีให้มันกลมนะคะ พอ ก็เอากรอบๆนะคะ จะได้รสชาติที่ กรอบ อร่อยเลยทีเดียวนะคะ
ต้องเลือกทานทานอะไรที่ตัวเองถนัดและชอบกินเพราะว่าบ้านนี้มีเด็กเยอะเขาชอบกินของทอดกรอบก็เลย เลือกทานอาหารที่เด็กเลย เออเหนื่อยกว่าบ้านเนี้ย
น็อตถ่ายจะพูด ส่วนขนาดของแพรนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าเราจะเอาแพรเล็กแพรใหญ่นะคะ หรือจะทำเป็นก้อนกลมๆก็ได้นะคะ ก็ตามที่เราจัดสรรให้มันดูเหมาะสมแล้วก็น่ารับประทานนะคะ
ด้วยความที่แม่ครัวไม่ใหญ่อะเรา
อืม
เน้นกิน
ปิดยังน็อต ไปนะคะ เราก็ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตำน้ำพริกกะปิกันนะคะ กระเทียมค่ะ พริกสดค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ
แม่จะบอกว่าท่านกินขอจาน อันนี้อร่อยสุดเลย อันนี้อร่อยสุดมันมีรสชาติเหมือนกัน
แตกประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ ใช้กะปินี่นะคะ ตาเรือใบนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะ
เกรงว่าหนูจะโดนแย่ง
ผงชูรสครึ่งช้อน
มองแล้วอยากกินแทน
น้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ เราค่อยๆปรุงแล้วค่อยๆชิมรสไปก่อนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ เราจะทำรสเปรี้ยวหวานน้ำตาลทรายก็จะเยอะนิดนึงนะคะ
กูชอบกินผักตบกูมัน
มะนาวค่ะบีบลงไป
กินแม่โมไม่อยากกินเดี๋ยวหน้ามันเสีย มะนาว นี่แม่ เอ้า หน้าเสียหมดเลย ป้าพูดหรอฟังไม่ น้ำมะนาวแค่นี้เดียว
แล้วก็คลุกเคล้านะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงเพื่อให้กะปิของเรามีน้ำ นะคะ
เนี่ย
เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็
ไม่ ก็ให้เขาใส่จานไปเลย
เช็ดนิดนึงนะคะ รสชาติ เปรี้ยวเค็มหวานนิดๆ อร่อยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานรับประทานกันเลยค่ะ
หนึ่ง
ขนมมีค่า
บอกให้ค่ะชึดชึดอย่างนี้ ไม่เป็น
เป็นลูกเต๋า
แล้วก็ ผักเป็ดนะคะ หน่อไม้ทอด นี่นะคะ อ่านะคะ เรียบร้อยนะคะ หรือใครนะคะจะทานกับผักสดก็ได้นะคะ แล้วจานที่มันเต็ม ให้มันเต็ม หรือใครจะทานกับผักสดก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ใครสงสัยในเรื่องของการทอดผักอะไรนะคะ อยากทำให้ดูชัดๆนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทอดให้ดูอย่างเช่น อย่างทอดผักเป็ดอย่างเงี้ยนะคะ อยากรู้ว่าจะทำยังไงตั้งแต่ขั้นต้นเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูหรือทอดหน่อไม้ก็ได้ใครสงสัยในเมนูนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะคะ แล้วจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Nao Channel นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม